โอเค เรามาเล่น Delta Force กันดีกว่า เพิ่งโหลดมาเลย แล้วก็เล่นเลย สดๆเลย มาเลย ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่มากมายมหาศาลเพิ่มจาก40 คน 46 5 46 คนก็ เพิ่มมาประมาณแบบ นับไม่ทันก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามใหม่ของพวกท่านนะครับ ก็ปะ เราไปสนุกกับ อันนี้คือ first time เลย Delta Force มา Delta first time เราฝั่งไหนอะ โหลดเอา อันนี้นี่แหละ เราเป็นฝั่งบุกเนาะใช่ปะ เอ้ยใช่ อันนี้ ลงเลย deploying <coughs> มา นอนเล่นนะฮะนี่ Attack 20 นาที 4 3 2 1 0 go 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 go
Secure each sector one by one and eliminate the enemy presence.
อ๋อกดเปลี่ยนเป็นตรงนี้โอเค เฮ้ยเหี้ย กดยิงเฉย เดี๋ยว อ๋อ ออกมาก็เฮ้ย โอ้ย ไม่คิดนะ ไป นั่น
Staying in the sector is the only way to capture it. Focus on the situation and eliminate enemies in time.
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันหมดเฮ้ยกูเพิ่งเล่นเฮ้ย กูเพิ่งเล่นเฮ้ย เพิ่งเล่นเฮ้ยใจเย็น เพิ่งเล่น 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 เพิ่งเล่นวะ เปลี่ยนเป็นแอสซอลไหม เปลี่ยนเป็นแอสซอลบ้าง deploy ตรงนี้เลย
Attackers need to capture all sectors with limited troops and reserves.
ไป ไปฮะคุณดู ไอ้เหี้ยยิงไม่ทันเลย ยิงไม่ทันเลยว่ะ ตาย ตายหนึ่ง ยึดจุดยึดจุด ไอ้เหี้ยลูกหมดมึงหมด ยิงสิเฮ้ย ยังไม่ชินนะยังไม่ชินยังไม่ชินเพิ่งเล่นเพิ่งเล่น give up เลย ดูจากทรงแล้ว <laughs> ก็น่าจะต้องเป็น medic ของจริงแล้ววะ ไหนวะ โอ้ยอ้าว คือเอง reload reload เฮ้ยใจเย็นน้อง หิวดิเอาเยอะเฮ้ยเยอะเกินเยอะเยอะเกินน้องเฮ้ย พอดี เอ้า ยึดจุดให้ยึดจุดยึดจุด healing
Stay calm and be decisive.
เพื่อนชูมา reload เอ๊ะ ยิงสิกดยิงไม่ติด reload attack จุดต่อไป เก็บ เราได้ map นี้แล้วไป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  ไปกันครับทุกคนดู อีกโซ่
Allied troops launching an assault on objective Bravo 1.
ไอ้ยังไม่ตาย โอ้ยหมดแม็ก reload ไม่ใช่ reload heal reload ก่อน เฮ้ยไปนี่กันอ้าว โอ้ย shit
Allied troops launching an assault on objective Bravo 1.
มาเพื่อนกูชุบต่อหน้าต่อตา เลยอะ มาเพื่อน ชุบ โอ้แม็กคนหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งแม็ก ตาย
We've neutralized objective Bravo 1.
ฉีด เก็บกระสุน ฮิว ไอ้ หมอ กูนี่ละหมอ
Objective Bravo 1 is ours.
ทุบ ทุบ เป็นหมอมันยากเหมือนกันวะเฮ้ย เป็นหมอมันยากเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน medic กำลังไปเพื่อน
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2.
medic กำลังไป สวย
Hold on!
เปลี่ยนปืน ยึดจุดยึดจุดยึดจุด จุด B จุด B ยิงสิเฮ้ย ไม่ถนัดไม่ถนัดน้องโอ้อา อะไรวะเนี่ย Help
I need help!
หมอ หมอ หมอต้องการคนช่วย ขอบใจเพื่อน
Thank you!
ไอ้เหี้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เอาต่อดีครับ ต่อสิครับรออะไร
Take a strong dose!
ไอ้เหี้ย
Enemy neutralized!
หิวดิ้งหิวตัวเอง หิวตัวเองต่อ เพื่อนมานี่
Doctor is here!
มานี่ต่อ ทุบเป็นหมอมันยากว่ะเฮ้ย
You've looked better, mate!
เริ่มได้ละเริ่มได้ละเริ่มคล่องละเริ่มคล่องละแต่กูนี่แหละ กดยังไงวะ supply healing ไม่ใช่ไม่ใช่นี้เฮ้ยเพื่อน โอ้โห กูต้อง
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2.
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้ medic medic
Feeling better?
ยึดจุดเฮ้ยยึดจุดยึดจุดเฮ้ย ไม่เพื่อน ไม่นายต้องไม่ตาย
Try not to get yourself hurt.
โอ้ โอ๊ย ตาย
Objective Bravo 2 clear.
ควันสิเฮ้ย มีควาย เออ การด ฮิวลิ่ง ไป
Our enemy turned this city to ashes. We will restore order.
โอ้ อะไรวะเนี่ย มั่วแบบมั่วชิบหายอะ ไปต่อใช่ไหม มา ไม่ยึดจุดตรงไหนอีก โอ้เฮ้ย ไม่เดี๋ยว เจอละ ไอ้สัตว์ ตาย
Capture the last sector.
รีโหลด
We're going to win this.
โอ้ยเพื่อน medic มาแล้วไม่ต้องห่วง
You've looked better, mate.
เออ โอ้ shit ช่วยหมอด้วย
Oi! Need a hand!
ช่วยหมอด้วย ขอบใจเพื่อน
Can't very much.
โอ้ รีโหลด
Take your pronto!
เอาไปเพื่อน รี โอ้ย หมอไม่ไหวละ โอ้ รีโหลด
Allied troops launching an assault on objective Charlie 2.
Neutralized!
ใครแม่งล้มเหี้ยอะไรกันนะกันนะวะเนี่ย
Bite the bullet, you'll be fine.
โอ้ย เป็นหมอมันยากเหมือนกันว่ะเฮ้ย
Allied troops engaging at objective Charlie 1.
Try not to get yourself hurt, all right?
ไม่ต้อง หมอมาแล้ว หมอมาแล้ว โอ้ เป็นหมอไม่ยากว่ะ
I'm here for you.
เก็บ supply drop สวย
We've neutralized objective Charlie 1.
ยึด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  ยึดเพื่อนยึด เหี้ยอะไรวะเนี่ย แบ็ค reload reload ต่อ ถ้าวิ่งแล้วกดย่อไม่ใช่สิ วิ่งแล้วสไลด์ปะ
We have taken objective Charlie 1.
สวยเพื่อน ว้า มึงใครก็ได้ช่วยหมอหน่อยสิวะ โอ้ยอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย ทำไมหมอมันมาอยู่ด้านหน้าล่ะเฮ้ย
Objective Charlie 1 is under attack.
ว้า เจ้าหมอโอเค
Victory in sight. They can't hold much longer.
สโมก สโมกแล้ว เก็บ โอ้ยติดกำแพง แตก ล้ม สวย ยืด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  ยืดโว้ยใครยิงหมอ
Neutralized objective Charlie 2.
Won't die while I'm around.
The enemy has taken over objective Charlie 1.
อะไรวะเนี่ยมันจัดเลย น้อง กูต้องไปเปลี่ยนมุมมองแล้วแหละ รอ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 เฮ้ย C1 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 เฮ้ย C1 เฮ้ย C1 ไม่ C1 กู ยิงมัน ทำมันเยอะอย่างนั้นล่ะเฮ้ย
The enemy is attacking objective Charlie 2.
หมอ
Medic! I need help!
ไอ้หมอ ไอ้หมอ
Medic! Over here!
หมอช่วยผมด้วยหมอ หมอช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ใครก็ได้
Need aid!
ใครก็ได้ช่วยผมด้วย
This is their last line of defense.
Oi! Need a hand!
Our forces are well prepared. Push forward.
โอ้ย เพื่อนวันที่เกิดก็ ไป หมอต่อ
This is their last stand. Take the sector.
เอ้ย C2 เฮ้ย
We've neutralized objective Charlie 1.
น้อง C2 น้อง
One objective left. You're almost there.
เอาหมอแนวหน้าลากมา มันอยู่ไหนล่ะเฮ้ย อยู่ข้างๆหมอเลยเนี่ย อ่า อ่า
Someone help!
อ่ะ เพื่อนอยู่ซีหนึ่งกันหมดเลย โอเคไปละ อ่า มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย โอเคอันนี้ก็ได้
They've nowhere else to run. Final push.
โอ้ มาหมอออมละหมอไม่ไหวละ หมอไม่ไหวแล้วนะ หมอลุย C2 แล้วนะ ไหนล่ะ ไหนเราพวกมันใกล้ๆนี้ ยิงไม่โดน ดูต่อ มันอยู่ตรงนี้ อ๋ออันนี้ ปุ่มกีรัต
Medic! Over here!
ไม่เด็ก I need to help ไม่มีใครเล่นคนเล่นเมดิกมาชุบหน่อยครับ เฮลหน่อย
Need aid!
โอเค มาเพื่อนอยู่ในแบทเทิลอยู่ อุ้ยเพื่อน เล่นวงในเลย เพื่อนไม่ต้องห่วงเพื่อนกูมาแล้วยังไงล่ะ รีโหลด
Guided missile ready.
พอดีหมดแม็ก หมดมึก เอา โอ้ยเหี้ย เยอะจังเลยเฮ้ย
Medic! I need help!
เฮ้ย ช่วยกูหน่อย ใครก็ได้ช่วยกูที
I need help!
เจอกูดีเฮ้ย มันดูแต้มยังไงวะ โอ้โห กูเป็น medic ของจริงไหมเนี่ย
Objective Charlie 2 clear.
เฮ้ย C1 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 เฮ้ย C1 C1
Capture the last sector. We're going to win this. Objective Charlie 1 is under attack.
ไม่ได้วะโดดไม่ได้ เฮ้ย C2 เฮ้ย C2 เฮ้ยน้อง กูคอยแบบมากู C2 ต่อแล้วมา ไอ้เหี้ย
We're halfway there. Victory is near.
มานี่
Try not to get yourself hurt, alright?
มานี่
You've looked better, mate.
มานี่ มานี่ เป็นหมอ เป็นหมอไม่ยากบอกเลย กูยิงควายหมดทุกคนนะตอนนี้
All enemy forces neutralized.
โอ้
Nice work.
โอ้ 20 นาทีกูจะบ้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอละพอ กูเหนื่อย